อืม อ่า จ้ะ ยายบ่กล้าจุดเด้อค่ะเด้อ <laughs> อึ๊บ อืม ยายบ่กล้าจุดประทัดเด้อจ้า ยายจุดอันนี้ให้เมืองจ้า อืม อึ๊บ <laughs> เดี๋ยว ยายจะจุดเทื่อเดียวเลย
ว้าว
จ้ะ นี่นะคะ จ้ะ สาธุ ให้เจริญรุ่งเรืองค้าขายง่ายมือกะ ให้ร่ำให้รวยเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวจะพาปิดเด้อยายจะพาเมืองจ้าบัดนี้
อืม
อ่า นี่นะคะ นี่คือยายติ๋วเฮ็ดบ้านยายติ๋วแล้วเนาะค่ะเนาะ นู่นค่ะเห็นไหมคะ ตรงริมโขงนู่น แต่ละบ้านก็จุดคือกันจ้ะ เป็นไฟเห็นคือกันเบิดจ้ะ นี่เห็นไหมคะ นี่ริมถนนก็ทำเหมือนกันค่ะ เป็นประเพณีเด้อค่ะเด้อยายติ๋วกับมาวีเปียไปเมืองจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งปิด
จ้า อ้าว
เดี๋ยวอูจะจุดเอง
จ้า เดี๋ยวลูกสาวจะจุดประทัดจ้า เดี๋ยวค่อยมึงประทัดน้ำยายติ๋วบ่กล้าจุด <laughs> ต้องมีเสียงประทัดจ้า
กลัว
นู่นไฟวาบวีบวาบวีบอยู่พุ่น
วาวิ
งานเพิ่นนะคะ พระธาตุล่าหนองจ้ะนู่นเห็นไหมคะน่ะไฟไฟสูงสูงเหมือนไฟหมอลำนะคะเด้อมีดนตรีจ้า มีจ้า นี่นะคะ ยายติ๋วกับพามาดูมาชมจ้า นู่นบ้านเพิ่นก็เฮ็ดเห็นบ่คะจุดคือกันจ้า เสียงประทัดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจ้า บ้านยาย <laughs> ยายบ่กล้าจุดยายกล้าจุดแต่ไฟเย็นจ้า อ่า แม่น้องพาวออกไปขายของข้างนอกเนาะค่ะเนาะ จุดตรงกลางถนนเลยก็ได้ลูก
ไม่รถไปรถมาไง
เอาจุ อ้าวก็มันก็แป๊บเดียว เราก็ดูว่ารถไม่มา มัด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 นะหรือจะโยนไปทีละอัน เอาเป็นมัดไปเลย
ไม่ไม่มันโยนไม่ได้เขาเขาจุดแล้ว
เจ๊ติ๋วในกล้องทำไมมันเป็นแบบนั้นอ่ะ
เออ อ้าว กล้องก็อย่างนี้ ไฟ
อ่าป้าอูจะเริ่มจุดประทัดแล้ว
อ่า
อุ๊ย
ทำไมไม่เอาธูปล่ะลูก เอาธูปไปวางสิ เอาธูปไปวางแล้วก็เอานี่วางใส่ธูปเลย
หนูกลัวหนูขอหนีไว้ก่อนนะคะหนูขอมาดูไกลๆ
อ่า
หนูขอมาดูไกลๆไม่อยากอยู่ใกล้ๆ
ทำไมมันต้องติดไอ้นี่มาด้วยวะ
เขาติดเขาให้จุดเป็นแผงไง
ไม่มันอันนี้ไม่ได้ไง
ไม่ต้องทีละอัน เอาไปวาง เอาธูปไปวางไว้เลย
ระวังนะ
อ่า
สามสอง
ดูนะคะนางอู น้องอูโซโล่ <laughs> โซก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  อ่าจุดเลย โซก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 จ้า นี่คืองานประเภทนี้เฮาเด้อค่ะเด้อกะยายติ๋วก็ขอจบคลิปจะเฮ็ดสั้นๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ขอให้คนทุกคนสุขๆวันออกพรรษาแล้วก็ตลอดปีตลอดไปนะคะ บ๊ายบายทุกคนจ้าบุญรักษาพระคุ้มครองทุกคนนะคะบ๊ายบาย